พี่หอมก็ขึ้นข้างบน
พี่หอมไม่นี่
แม่ละมาแม่
ไม่ละ
อีเบ้มาอีเบ้
ติดแล้วติดแล้วนับไปแล้วให้แม่
แถวละห้าแถวละห้า
สวยงามมากเลยนะผมจะบอก
มา
ไม่ยายยายอัน
ยายอีเบ้
เขาจะไม่คุยกับเรานะเพราะว่าเขาเต็มปากเต็มคำ
บ่ทื่อก็ไปแต่บ่ทื่อ
งานนี้ ได้แต่มองหน้า ไม่แบ่งเลยเหรอ
ผู้สูงวัยอยู่ข้างหน้า เออนั่นล่ะ
เขาหนุ่ม
มาบอกว่าไม่เคยกินน้ำนี่เคยอยากกิน
เบิ่งให้ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์ครับ
หน้าแล้ว
น้องก้าวเบิ่งให้แม่เด้อ
โอเค โอ้เครื่องเสียง ฮอตเครื่อง
ที่เลยครับอัดเต็มที่เลยครับ
เบสหนักๆหน่อยเบสหนักๆ โอ้โหเครื่องเสียงเหมือนเครื่องเสียงรถเลยนะ เดี๋ยว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
อันนี้ก็จะเป็นการรำรอบเย็นนะท่านผู้ชม
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้ มา
ทางโน้นก็กำลัง เป่าเหล็กออกจากองค์ปู่อยู่ในทีก็จะเป็นประกาย สวยงามเหมือนมีคนจุดพลุเลยนะ
รำกันทุกวันนะครับ องค์ปู่นะครับรำขอพร ครับ ขอพรได้แล้วก็เดี๋ยวกลับมารำใหม่
อ้าวนิกกี้ไปกราบ
มือประนมนอละแม่นโยบาย
โอ้ทำไม
ผู้ตานอเจ้า
แกไม่ชอบตรงนั้น
ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
โอ้ถึงขั้นหาว นิกกี้เห็นแล้วหาว
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาแม่นกับ
ท่านน่ะ
ขอ
ก็ได้
นอเจ้า
เครื่องเสียงสนับสนุนมาจาก
ได้น้องให้
ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเลย
โอ้ไลฟ์กันหมดเลยเหรอเนี่ย
ละแม่นดังใจ
เดี๋ยวเรา
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
บรรยากาศล่าสุดนะ ข้าวก็ ดูมาตะตอนคนเดียวเหรอ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
โอ้ เอาดูคนลำเนาะโอ
รวยศีลรวยธรรมรวย
ครับผม
้
น้ำใจให้มีสุข
สวัสดีครับเอฟ ซี
ครับผม
ล้น หมดยากทุกความกังวล
เอาแล้วตอนถ่ายเขาพูดนะ
ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรค
ใช่ ก็เห็นกล้องชัด
ย้อน
เอาเหรอ
า
ล่าสุดนะฮะทางนี้รำทางงดก็เหมือนกับว่ามีการจุดพลุอุ้ยประกายไฟแบบ
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์สวยงามนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้
อะไรข้างล่างน่ะ อย่าไปเหยียบหางมันเด้ ติดกัดเอง
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ระวังเหยียบเลย ถอยถอยออกจากหางมันนะจังหน่อยเด้ มันจะได้ซอดเป็นเด้
ชัดเจนไหมครับ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
บรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋
พี่น้องยูทูบของเราก็ อยู่ตรงนี้นะ เกาะติดสนามอยู่ใน เอฟ ซี
ย
อืมมันต้องแบบนี้คือถ้าเขาทำแบบนี้แสดงว่าเขาอารมณ์ดีนะ เอฟ ซี ที่ผ่านมาเราถ่ายเขาแบบนี้เขาไม่ไม่ไม่คุยกับเราเลย
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไว้
ใช่เขาเครียดมากเลยที่ผ่านมา
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง
บรรยากาศล่าสุดนะ
รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ด้านหลังพี่ชัยก็กำลังตัดเหล็กนะฮะ เอฟ ซี บริเวณหน้าของปู่ออก อ่าจบไปแล้วนะครับเพลงแรกเนาะ
จบไปแล้วนะครับหนึ่งเพลง
เอาอีกเพลงเพลงอย่าง
มีอีกเพลงนะ
ไผ่ ไผ่เนาะ
น่าจะเป็นลุงพันธุ์เป็นคนเปิด
อีกเพลงเด้อ
ชื่อเพลงหยัง
เพลงนะท่านผู้ชม
เพลงคือไผ่เพลง
เพลงเพลงปู่นั่นแหละ
เดี๋ยวจัดอีกหนึ่งเพลงนะครับทุกท่าน
เพลงปู่อันเพลงปู่
งานนี้มีเบิ้ลสองเพลงนะ
แบบไหนเนาะลำพูไทยบ่
เพลงปู่ใหม่น่ะ
ต่อไปก็ลุงพันธุ์เป็นคนหาเพลงให้นะ
ลำพูไทยบ่
นี่นะเครื่องเสียงนี่ดีมากเลย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ลำพูไทยบ่หรือแบบไหน
ผู้ไทยอะไรก็ได้
ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านเลย
เพลงอีกเพลงนึงอ่ะของต้นอ้อ
เป็นเพลงใหม่นะบ่
อืม
มันเป็นลำโพงรู้สึกว่า ราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดพันเก้า
กับตันกดไฮไลท์ให้แม่หน่อย้
โอ
ไม่ไม่กดไฮไลท์ให้แม่หน่อยตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้ถ่ายคลิป
อ๋อกดลงไลฟ์เนาะ
ไม่ใช่กดไฮไลท์
กดลงไลน์เลย
<laughs> รู้อุตส่าห์ว่ายังไม่ยิ้มเลยนะ
เมดาต้องระวังนะฟันน้ำนมยังไม่เกิด
อืม
โอ้โห สวัสดีพี่เสือพาไปด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าข้ามประเทศแล้วยังครับตอนนี้ สวัสดีครับปาลี สวัสดีคุณกองแก้ว คุณแอนแอนนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้
สวัสดีคุณพีบีรุ
เฟื่องฟูสมปรารถนา
ทักทาย
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
เสียงดังขึ้นมานะครับเป็นเพราะเสียงของลุงพันธุ์เนาะ
วันนี้ลูกมา กราบไหว้
ก็เตรียมดึงเหล็กด้านหลังอย่าง
ขอ พร
คุณอมรนะฮะ ภาพมัวลองแตะไปที่ ฟันเฟืองด้านบนนะครับ ขวามือเนาะ แล้วก็แตะไปที่คุณภาพนะครับ แล้วก็แตะไปที่
โอ้
ขั้นสูงนะครับ
ยนอ
ขั้นสูงด้านล่างสุดเนาะ แล้วก็ปรับความชัดไปที่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ
ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ
สวัสดีพี่มนตรา
องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดา
สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องธวัชบุญ Channel นะครับ
ให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
เป็นการไล่ลำนะครับ ตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ
มากผู้พร้อมดอกทำกัน
กับ นะครับลำขอพรนะครับ
สวัสดีทั้งสามร้อยเก้าท่านเลยนะ
ทานเอ
ให้เอฟ
ครับ
ซี นะครับโดย
่ย
YouTube นะครับ
เจ้าเอ่ย
คุณพี่ทันทิวา
สิบท่านด้วยกันนะครับ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา
คุณ
คือ
สวัสดีคุณระ
ชัย
ภาษา
ดา
นรงค์นะครับ
ผู้ไทยเฮา
สวัสดีนะครับสิบห้าท่านนะครับ
รัตนาผู้ลำรอง
คุณอัมพรสวัสดีนะครับ
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่
คุณจักรพันธ์คุณทวีศักดิ์นะครับ คุณพิมพร คุณจันตี นะครับ
สู้เอาไว้
สวัสดีไปยังป้าลีด้วยนะครับ
นะก้อนสู
คุณแสนดี
งท่านเอ
คุณยิ่ง
๋ย
คุณรักเร่สวัสดีนะครับ
เจ้าเอ๋ย
คุณสุธิดานะครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ
ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย
อ่าสวัสดีคุณสมฤทัยนะครับ
คือแดน สวรรค์ โอ้ ยนอ ละทาน
สวัสดีคุณบรรจง
ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนากินีน้อย ลูกหลานผู้สิลำลง
รำสวยเนาะสวัสดีคุณอนุวัฒน์
ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
ก็รำกันอยู่นะ
องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา
ให้ทุกท่านมีหน้าที่
พุทธองค์ทานเอ
เปิดเพลงนะ
๋ยเจ้าเอ๋ย
รำทุกวันเลยใช่ครับ
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้
รำสวยจ้าสวัสดีคุณแม่บุญล้อมด้วยนะครับ
ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทอ
โอ้กัปตันช่องใหญ่เล่นไลฟ์สดเลยนะ
งนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
ครับผมไม่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวนี้กัปตันเอาใหญ่เลยนะเอฟ
ยเจ้าเอ๋
ซีท่านนะ จัดไลฟ์
ย เจ้าเอ๋
หืม
ย
อืม
เฮียเฮีย
เปิดคลิปอยู่ตั้งนานไปเข้าของยายจันหอม
เฮีย
กดออกแล้ว
เฮีย
กดลืมกดลืม
เฮีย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 
กดลืมเลย
เฮีย
ไม่ใช่
เฮียเฮียเฮีย
อ๋อปารีดูคลิปที่ผมพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยใช่ไหมครับ
อืมวันนั้นใช่ไหมผมดูอยู่
ใช่สวยไหมสวยไหม
ใช่พาไปเที่ยวอุ้ยทำแบบคลิปแบบคุณภาพ
แจ๋วแจ๋วเลยใช่ไหม
เอฟเฟกต์มาเต็มอือหือถ้าทำคลิปอย่างนั้นทุกวันได้นะอยู่ที่นี่นะผมบอกเลยกัปตันวันละสองคลิปก็พอ
แจ๋วเนาะ อืม
ในห้อง โอ้โหสามหมื่นด้านเลยเหรอ
ใช่สามหมื่นเลย
เยอะ
เอฟเฟกต์มาเต็ม
อืมเดี๋ยวลงไลน์ให้ไม่ได้ก่อน
<laughs>
ขอบคุณค่ะกัปตัน
คุณเช่นกันนะคะขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่ของใครเอ่ยเดี๋ยวลง ลงเลยไหม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ